สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะ มาทำปอเปี๊ยะสูตรของส้มนะจ๊ะ ทำปอเปี๊ยะจ้า ปะเอ่อปอเปี๊ยะเจนะจ๊ะเพื่อนๆ จะเอยก็เลยสาเหตุที่ถ่ายเจ้าโรเบิร์ตก็เพราะว่ามัน มันนั่งดู ส้มทำนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมส่วน ส่วนวัตถุดิบของปอเปี๊ยะของส้มเลยจ้า วัตถุดิบก็มี วุ้นเส้นจ้ะแช่น้ำให้นิ่ม เขาก็มีถุงเล็กถุงใหญ่ถุงกลางจ้ะอันนี้ส้มใช้ถุงกลางจ้ะถุงหนึ่ง แล้วก็แครอทสองหัว ก็กะเอานะจ๊ะเพื่อนๆสูตรนี้ตายไม่มีตายตัวจ้ะแล้วก็ถั่วงอกที่ส้มปลูกเอาไว้นะจ๊ะ แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยเห็ดหอม เห็ดหอมแห้งเอาไปแช่น้ำค้างคืนแล้วก็หั่นจ้ะเพื่อนๆ ส่วนกะหล่ำนั้นก็เอ่อกะหล่ำ ส้มใช้ของกะหล่ำของฝรั่งจ้ะ ของไทยไม่มีที่อังกฤษเขาเรียก poitín cabbage จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ กะหล่ำ กะหล่ำฝรั่งจ้ะแล้วก็ส้มก็จะใส่ต้นหอมไปด้วยจ้ะ ต้นหอมอันนี้ส้มปลูกเองนะจ๊ะเพื่อนๆ ปลูกเองต้นสวยมากทั้งยาวดูสิยาวกว่าเขียงอีกจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวส้มจะหั่นใส่ด้วย ส่วนเครื่อง ปรุงนั้นเดี๋ยวมาชมกันทีหลังจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ส้มหั่น หั่นสองอย่างนี้เสร็จก่อนแล้วก็จะ ให้ชมเครื่องปรุงแล้วก็จะผัดเดี๋ยวไปตามพ่อบ้านมาให้ถือกล้องจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวส้มขอตัวไปหั่นให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ วัตถุดิบก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ หั่นหอมแล้ว ก็เอาชิ้นขนาดนี้แหละจ้ะเอาชิ้นยาวเดี๋ยวมันติด ติดร่องฟัน นี่จ้ะ หั่นเสร็จแล้วมีก็มีแต่จะผัดนะจ๊ะ เครื่องเครื่องปรุงก็มี น้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา ก็ผสมไปด้วยกันนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ผสมใส่ด้วยกันแล้วก็มีน้ำมันงาก็จะใส่น้ำมันงาไปผัดประมาณสี่ช้อนโต๊ะจ้ะเพื่อนๆ ก็กระทะก็เตรียมเตรียมเรียบร้อยแล้วเจ้าลูเพิร์ตก็ เออยืนมองอยู่นั่นนั่งมองโทษทีนั่งมองอยู่นั่นเดี๋ยวไปตาม <laughs> เดี๋ยวไปตามพ่อบ้านมามาถือกล้องจ้ะเพื่อนๆเจ้ารูเพิร์ตเจ้ารูเพิร์ตจะช่วยแม่ส้มเหรอลูกเจ้ารูเพิร์ตก็อยู่นู่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวส้มไปตามพ่อบ้านมาถือกล้องก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ พ่อบ้านก็มาแล้วล่ะจ้ะก็ เปิดเตาเลยจ้ะแล้วก็ใส่ ใส่น้ำมันงาไปเลยจ้ะประมาณสี่ช้อนโต๊ะ ก็กะเอานะจ๊ะเพื่อนๆกะเอาจ้ะ ประมาณประมาณสี่ช้อนโต๊ะ ก็ใส่ผักที่สุกยากไปก่อนจ้ะ ใส่แครอท แครอทจะสุก สุกยากหน่อย ก็แล้วแต่คนจ้ะ บางคนก็ชอบกรอบๆจ้ะ ส่วนตัวส้มแล้วฟันไม่ค่อยจะดีจ้ะ ก็ต้องเอาให้สุกๆ ผัดลงไปเลยจ้ะ เห็ดหอมใส่ลงไปจ้ะ ตามด้วยกะหล่ำจ้ะเพื่อนๆ สีสันสวยงามมากเลยจ้ะ เดี๋ยวถั่วงอก ไว้ใส่ทีหลังจ้ะ ถั่วงอกเขานิ่ม นิ่มอยู่แล้ว หอมเชียวเพื่อนๆ ใส่เอา ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาชิมจ้ะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาชิม น้ำตาลไม่ใส่นะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็ผงผงผงนัวไม่ใส่นะจ๊ะ เพราะว่าเขามีอยู่แล้วในในตัวน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ สาเหตุที่ไม่ใส่น้ำตาลก็เพราะว่าผักก็หวานอยู่แล้วจ้ะ แครอทก็หวานแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ ถั่วงอกก็หวานจ้ะ หัวหอมก็หวานอยู่แล้วจ้ะ แครอทถึงจะไม่ได้ปลูกเองก็หวานจ้ะเพื่อนๆ ก็ใส่แค่นี้ แต่มันก็แล้วแต่เราชอบนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาเอาตาม รสชาติของเราเลยจ้ะ เราชอบแบบไหนเราใส่นั่นเลยจ้ะเพื่อนๆ บางคนก็ กินเค็ม บางคนก็กินจืดจ้ะ ส้มก็ใส่วุ้นเส้นไปแล้ว ใส่วุ้นเส้นไปแล้วก็ ตามด้วยถั่วงอกจ้ะ เดี๋ยวถั่วงอก ก็ผัดไฟ ไฟแรงจ้ะ ไฟแรงค่อน เอ่อ ไฟ ไฟกลางจ้ะ ค่อนข้างแรงนิดนึงจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ถั่วงอกใส่ไปเลย ห่อไอการทำไส้ปอเปี๊ยะที่จะที่น้ำจะไม่แฉะก็คือใส่วุ้นเส้นจ้ะเพื่อนๆ น้ำไม่แฉะแน่นอนเลย แต่ถ้าเราผัดไม่ใส่วุ้นเส้นน้ำจะแฉะนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มไปไปเรียนมาที่ฮ่องกงเมื่อ เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วจ้ะ เออกุ๊กกุ๊กไทยเขาขายขายอาหารอยู่ที่เอ่อ ฮ่องกง เป็นร้านอาหารไทยเขาบอกส้ม ส้มก็ขอเออซื้อสูตรจากเขาก็ เบียร์เบียร์กระป๋องหนึ่งโหลจ้ะขอสูตรปอเปี๊ยะเขา เขาบอกว่าทำปอเปี๊ยะทำไส้อะไรก็ได้ถ้าไม่ใส่วุ้นเส้นมันจะแฉะจ้ะเพื่อนๆส้มก็เลยจำเอา จำเอามา เมื่อก่อนนี้ส้มก็ใส่เห็ดหูหนูจ้ะแต่ แต่ไม่ใส่แต่วันนี้ไม่ใส่จะใส่แต่เห็ดหอม แล้วจะใส่เห็ดหูหนูจะใส่ เนื้อบดก็ได้จะใส่เป็ดใส่อะไรได้หมดนะจ๊ะเพื่อนแล้วแต่เราชอบ แต่พ่อบ้านก็ชอบมีเนื้อด้วยจ้ะแต่วันนี้ไม่มีเนื้อ ส้มก็ใส่หอมไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ คนสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ชิมรสชาติจ้ะ ว่าเป็นยังไง โอ้สีสันสวยงาม หอมปลูกเอง อืม ดูจ้าเพื่อนสุดยอดเลยจ้ะ ถั่วงอกก็ปลูกเอง ถ้าไม่ถ้าไม่ให้แซ่บก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ถั่วงอก ผักก็เริ่มเริ่มยุบแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆโอ้สีสัน สีสันสุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวจะชิม เดี๋ยวจะชิมรสชาติ ว่าเป็นยังไง อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆไม่ต้องเติมอะไรเลย พอดีเลยจ้ะ แค่นี้เราจ้ะเพื่อนๆก็เสร็จแล้ว ก็ นำไปห่อจ้ะเพื่อนๆแล้วส้มก็ปิดไฟ ปิดไฟเลยจ้ะ เดี๋ยวไปชมตอนห่อกันเลยนะจ๊ะ ห่อก็ห่อแบบไอ้ส้มลืมบอกไปว่า ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วค่อยมาห่อ ส้มลืมจ้ะขอโทษจ้ะ ห่อก็ห่อแบบนี้แหละจ้ะ ส่วนตัวแป้งที่จะเอาติดกันแล้วก็ใช้แป้งทอดกรอบจ้ะเพื่อนๆถ้าไม่มีก็ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้จ้ะ แต่ส้มไม่ส้มไม่มี ส้มใช้ไอ้ไอ้ แป้งทำเค้กจ้ะผสม ผสมกับน้ำข้นๆนะจ๊ะจะได้ติดกัน ก็เวลาห่อก็ระวังด้วยนะจ๊ะเขา แผ่นเขาจะแห้งจ้ะแผ่นเขาจะต้องปิดจ้ะต้องปิดไว้ ถ้ามีผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางชุบน้ำ ชุบน้ำแล้วก็มาห่อก็ได้จ้ะห่อห่อแผ่นปอเปี๊ยะนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจะแห้งไอ้แผ่นปอเปี๊ยะจะแห้งจ้ะแล้วมันจะจะห่อลำบากจ้ะเพื่อนๆ เอ่อ ในถุงนี้มีมีห้าสิบอันจ้ะในถุงนี้มีห้าสิบ มีห้าสิบแผ่น เขาก็บอกอยู่จ้ะว่าห้าสิบแผ่นถุงนี้ เนี่ยจ้ะฉีกไปแล้ว การการห่อแล้วก็ ก็แล้วแต่นะจ๊ะใส่เยอะใส่น้อยก็ตามใจชอบจ้ะเพื่อนๆ ส้มใช้มือวันนี้ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะล้าง ล้างให้สะอาด แล้วจ้ะล้างให้สะอาดก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆก็ค่อยใช้มือ แล้วก็ทำแบบนี้จะหมุนเข้าไป แล้วก็ ทบซ้ายซ้ายขวาแล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะแล้วก็ใช้ เนี่ยจะจะได้ไม่เวลาเราทอดจะได้ไม่ติดกันจ้ะ เดี๋ยวส้มจะห่อให้ดูอีกชิ้นหนึ่งจ้ะเพื่อนๆแล้วก็กะมาเอามาใส่จ้ะแล้วก็ กะเอานะจ้ะเพื่อนๆเล็กน้อยก็ตามใจชอบนะจ๊ะ ก็ แบบนี้จ้ะ ก็หมุนเข้าไปเลยจ้ะ แล้วก็พับ พับซ้ายขวาจ้ะเพื่อนๆแล้วก็หมุนเข้าไปแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะแล้วก็ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ ปอเปี๊ยะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ทอดเลยจ้ะ ทอดนอกบ้าน เดี๋ยวมาชมตอนที่เขาเหลืองๆกันเลยจ้า เออดูเกนเหลืองได้ที่แล้วเราจะเพื่อนๆก็ตักขึ้นเลยจ้ะ ตักขึ้นแล้วก็ จะให้จะให้พ่อบ้านชิมชิมให้ชมกันจ้ะเพื่อนๆโอเคพ่อบ้านจะชิมให้ชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะพี่รอน สวัสดีจ้าอืมเดี๋ยวพ่อบ้านจะชิมให้ชมนะจ๊ะ You can carry them the plate with you, yeah?
Oh,
Okay. Yeah.
just I make a mess.
โอ้เสียงกรอบเลยจ้ะ
Mm-hmm.
หืม
Mm. แซ่บ
แซ่บอ๋อพี่รอนชอบไหม
อืมชอบ
ชอบ
อร่อย
อร่อยอืมท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปได้นะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีจ้า